ยบโตอ้ายคือจังนกแสกมันแปลกที่คนบ่มัก อ้ายเลยเสียหลัก ฮักไผมีแต่ผิดหวัง
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงนกแสกค่ะ ก็ร้องโดยอ้อไพรัชนะคะ ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก็จะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องเฮียตั้มตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ หลอยซี่เรคคอร์ดค่ะ present นกแสก เก่งลายพรางค่ะ นกแสก
ยืนเฮ็ดหน้าเซเวอ้ายถูกเทเพราะเขาบ่มัก อกหักมาทุกทีจนอ้ายนี้เบิดทางสิบืนถูกตัดสินให้เป็นคนผิดจนชีวิตเบิดแหงสิฟื้นได้แต่ยืนแนมเบิ่งคือจังคนบ้าถูกกล่าวหาเป็นคนบ่ดีว่าชาตินี้บ่ขอพบเจอ ฟังจนน้ำตาไหลเอ่อก็เพราะเธอว่าตัวปัญหา เขาก็เลยบ่หันมาหัวซาไอ้บินทลาเสินลงกับพี่ใจดวงนี้มันต้องแหลกสลาย หักแป๊บตาย อ้ายก็เอาเขาบ่ได้ อ้ายสัวหลายเบิดแห้งสิบื เปรียบโตอ้ายคือจังนกแสกมันแปลกที่คนบ่มัก ไอ้เลยเสียหลัก หักไผมีแต่ผิดหวัง เขาตราหน้าเป็นตัวบ่ดีเป็นนกที่มีแต่คน
ท้องเนาะ
สั่ง บ่คือนกเจ้าเด้อนางแต่มันก็มีหัวใจ ยิ่งไกล ก็ยิ่งเจ็บช้ำถูกคำถามครอบงำหัวใจ เหตุผล ที่มันเจ็บหลายอ้ายต้องกลายเป็นคนผิดหวัง เหมือนถูกขังในกรงตลอดชีวิตรอวันประหารโทษทัน ที่หาเหตุผลบ่ได้ หัก แป๊บตาย อ้ายก็เอาเขาบ่ได้ อ้ายสัวหลายเบิดแห้งสิบือ เปรียบโตอ้ายคือจังนกแสกมันแปลกที่คนบ่มัก อ้ายเลยเสียหลัก หักไผมีแต่ผิดหวัง เขาตราหน้าเป็นตัวบ่ดีเป็นนกที่มีแต่คน สั่ง บ่คือนกเจ้าเด้อนางแต่มันก็มีหัวใจ บ่คือนกเจ้าเด้อนาง แต่มันก็มี หัวใจ
โอ้ยเศร้าจังเลยค่ะ
เปรียบโตอ้ายคือจังนกแสกมันแปลกที่คนบ่มัก ไอ้เลยเสียหลัก หักไผมีแต่ผิดหวัง เขาตราหน้าเป็นตัวบ่
ร้อยซีเรคคอร์ดค่ะ นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วค่ะสำหรับการ reaction เพลงนกแสกค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนค่ะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะซึ้งเศร้ากินใจมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราก็เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยนะคะ เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพลงนี้นะคะเขาก็ได้เก่งลายพรางนะคะมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ค่ะ แล้วก็นางเอกของเราก็สวยน่ารักนะคะ เพลงนี้นะคะก็คือเขาเปรียบตัวเองนะคะเหมือนเป็นดังนกแสกนะคะที่ใครๆก็มองว่าไม่ดีนะคะ มองว่าเป็นนกผีนะคะ คือไม่ดีในสายตาเนาะตัวเก่งเองนะคะเขาก็เหมือนกับมีคนมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ แล้วก็เขามีทะเลาะกันเนาะแล้วก็เขาก็แทงคนนะคะ แล้วก็เขาคงติดคุกนะคะ แล้วก็เขาก็มีครอบครัวเนาะมีแฟนนะคะ แฟนเขาก็รักกันดีนะคะ แล้วก็แฟนเขาก็ท้องค่ะ ท้องแล้วเนี่ยก็เขาตัวเก่งเองนะคะ เขาก็เหมือนประมาณว่าห่วงว่าเหมือนกับ กลัวว่าเมียเขาอาจจะโดนตราหน้าว่าเป็นเมียคนขี้คุก มีลูกคนขี้คุกอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยเหมือนกับวางแผนกับเพื่อนสนิทนะคะเนาะที่ทำไปเนี่ยก็คือเป็นการวางแผนนะคะว่าเออให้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 เมียน่ะเนาะให้แฟนเนี่ยตัดใจจากเขานะคะ แล้วก็จะได้ให้เขาเนี่ยให้เพื่อนสนิทนะคะ ดูแลลูกกับเมียเนาะก็น่าสงสารมากๆเลยค่ะ แล้วก็เข้าใจไหมคะอารมณ์ของคนมีลูกอะเนาะแล้วก็คือได้แต่เฝ้ามองเนาะเหมือนกับยิ่งไกลก็ยิ่งทรมานนะคะก็คือเปรียบตัวเองเหมือนกับดังนกที่แบบอยู่ในกรงที่จะรอประหารเนาะก็คือ ไม่อยากให้เมียและลูกเสียใจค่ะ ก็อยากให้เพื่อนเนี่ยช่วยดูแลให้เนาะแต่เพื่อนก็ยังดีนะคะ ช่วยดูแลลูกมาจนโตเลยเนาะแล้วก็มีคนมาปองร้ายนะสิคะพอเก่งลายพรางเห็นเท่านั้นแหละค่ะ ก็กระโดดไปรับกระสุนให้นะคะ ก็ทำให้เสียชีวิตค่ะโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยนี่คือเขาปกป้องเพื่อนของเขานะคะ ปกป้องลูกเมียเนาะก็คือทำดีแล้วค่ะทำดีที่สุดแล้วก็ได้แค่นี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่แบบน่าเสียใจมากๆเลยค่ะ เศร้าซึ้งกินใจมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ความที่เป็นพ่อเนาะก็รักลูกเหมือนกันได้แต่เฝ้ามองดูนะคะ คือบอกไม่ได้ว่าเป็นพ่อเนาะก็นักร้องเขายิ่งสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะก็นี่คือไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเลยจริงๆนะคะ อารมณ์เนี่ยคล้อยตามไปเลยค่ะ เก่งลายพรางเองนะคะเขาก็แสดงออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องเฮียตั้มตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไป เมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แต่บอกก่อนนะคะ เมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนค่ะ เมย์จะอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ เอฟ ซี ของเมย์ได้ฟังก่อนนะคะ ส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพัก เมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ หวังว่า เอฟ ซี ของเมย์คงเข้าใจนะคะ ยังไงวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บ๊ายบาย โชคดี
เปรียบโตอ้ายคือจังนกแสกมันแปลกที่คนบ่มัก อ้ายเลยเสียหลัก ฮักไผมีแต่ผิดหวัง เขาตราหน้าเป็นตัวบ่ดี เป็นนกที่มีแต่คน สั่ง บ่คือนกเจ้าเด้อนางแต่มันก็มีหัวใจ